ยอมรับคบทั้งที่ไม่ได้หย่า วีเจจ๊ะอวดหุ่นเอวเอส เอาใจสามีไฮโซตุ๊ ลือค้าเตียงหักแจงไม่ลงรูปคู่สามี ยกให้เป็นอีกหนึ่งสาวรักสุขภาพเป็นไอดอลของใครหลายคนเลยก็ว่าได้สำหรับจ๋าณัฐฐาวีรนุช แม้จะแต่งงานมีสามีแล้วแต่เธอก็ยังคงคอนเซปต์สาวสวยสุขภาพดีสม่ำเสมอ เพราะหากติดตามเธอใน อินสตาแกรม วี เจ อันเดอร์สกอร์ จ๋า จะเห็นว่า วีเจจ๋ามีคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพและรูปร่างมาฝากตลอด ซึ่งปัจจุบัน วีเจจ๋าก็ก้าวเข้าสู่วัยเลขสี่แล้ว แต่เป็นคนที่ดูแลตัวเองอย่างดีทั้งการทานอาหาร การออกกำลังกาย ไม่แปลกใจที่จะมีรูปร่างเพอร์เฟกต์แบบนี้ ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆ แตกตื่นกับเซตภาพเที่ยวทะเลภูเก็ตก่อนหน้านี้ นายธนานันท์กล่าวว่าก่อนอื่นต้องขอสวัสดีพี่ๆนักข่าวทุกท่านนะครับ ตอนนี้ต้องขออนุญาตบอกเลยว่าตื่นเต้นมาก เพราะไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อน ถ้าเกิดพูดหรือทำอะไรผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยพี่ๆนักข่าวทุกคนนะครับ รวมถึงต้องขอขอบคุณที่ให้โอกาส ได้มีโอกาสมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องราวที่มีคนพาดพิงถึงคุณจ๋า ขอแนะนำตัวเองก่อน ชื่อตุธนานันท์เอื้ออารักษ์ ปัจจุบันประกอบธุรกิจส่วนตัว ตนกับจ๋าคบหาดูใจกันจริง การที่คุณจ๋ายอมเปิดใจให้กับตน ก็เพราะว่าเราสองคนเป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่รอบตัวต่างก็รู้ว่าตนกับฝ่ายหญิง มีปัญหากันมาเกือบสองปีแล้ว ไม่ได้อยู่กินฉันสามีภรรยาและอยู่ในขั้นตอนของการหย่า เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ตนบอกว่าได้เล่าให้กับจ๋ารับรู้ เพราะไม่เคยโกหกจ๋าสิ่งหนึ่งที่ทำให้จ๋ามั่นใจและยอมเปิดใจให้กับตน ก็เพราะได้รับคำยืนยันของทางฝ่ายหญิงว่า เราสองคนไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันแล้ว อยู่กันฉันเพื่อน ต่างคนต่างใช้ชีวิตและต่างคนต่างก็จะไปมีใครก็ได้ ตู่ธนานันท์เอื้ออารักษ์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ และปริญญาโทจาก Master of Business Administration สาขา Supply Chain Management University of La Verne California และตอนนี้เตรียมเป็นด็อกเตอร์ เพราะกำลังศึกษาปริญญาเอก Innovation Management คณะนวัตกรรมการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สำหรับการทำงาน ตุ๊ เป็น Co-founder บริษัท บี แอนด์ ที General จำกัด ทำธุรกิจให้เช่ารถบัส รถทัวร์ รถโค้ช เอ็ม ดี บริษัทถนัดจัดการ จำกัด และ เอ็ม ดี บริษัทรักษาความปลอดภัย ดับเบิลที Security จำกัด ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ